เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง CaseStudy กันจ้ะ เตี่ยเกิดที่เมืองจีน แล้วก็มาเมืองไทยตอนวัยรุ่น ต่อมาได้มาแต่งงานกับคุณแม่ ซึ่งมาจากเมืองจีนเหมือนกัน มีลูกด้วยกัน9 คน ผมเป็นคนที่8เตี่ยและแม่เปลี่ยนทำอาชีพหลายอย่าง ทั้งเกษตรกรและค้าขาย จนกระทั่งตอนที่เตี่ยอายุได้60 ปี ท่านยังแข็งแรงอยู่ได้แยกตัวมาเลี้ยงหมูขาย ส่วนคุณแม่ค้าขายตลาดสดกับลูกๆที่ยังโสด เตี่ยเสียชีวิตในขณะที่กำลังนั่งโบกปูนสร้างกำแพงคอกหมู โดยคาดว่าเป็นลมหมดสติไป และศีรษะก้มลงแบบคำนับ ทำให้จมูกถูกอุดไปด้วยปูนที่ยังไม่แข็งตัว จึงขาดอากาศหายใจตาย ซึ่งก่อนหน้านี้ ท่านเคยเป็นลมล้มลง 2-3 ครั้งแล้ว แต่มีคนช่วยไว้ทัน คุณแม่เสียชีวิตอายุ 59 ปี ซึ่งก่อนหน้าที่จะเสียชีวิต คุณแม่จะหลงหลงลืมลืมเพราะเป็นโรคเบาหวาน และความดันขึ้น เป็นระยะระยะ ขณะที่คุณแม่นอนป่วยหนักอยู่ที่บ้าน ผมนอนเฝ้าอยู่ ก็ได้ยินเสียงนกแสก ร้องดังมาก และเสียงดังใกล้กันมาเรื่อยๆ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นนกเรียกวิญญาณ แล้วก็จะมาตอนคนใกล้ตาย ผมยังออกจากห้องจะไปไล่แต่ก็ไม่ได้ผล มันกลับบินมาเกาะใกล้ๆ แล้วก็ร้องเสียงดังมาก ผมยังตั้งจิตอธิษฐานว่าจะเพิ่งมาเอาคุณแม่ผมไปเลย ให้ผมได้ตอบแทนท่านก่อน แม่ก็มีอาการดีขึ้นบ้าง แต่ต่อมาท่านก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล นอนหลับไปในตอนเช้าตรู่ โดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน พี่ชายคนที่3ในอดีต เรียนเก่งจนพาสชั้นเรียนตอนประถมต้น ต่อมาได้มาเรียนที่เทคนิคกรุงเทพ ช่วงปิดเทอม ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ วิ่งจากกรุงเทพจะกลับบ้านที่ฉะเชิงเทรา รถได้คว่ำลงข้างถนน ในคูน้ำ รถทับขาสลบไป พอฟื้นขึ้นมาพบว่าพิการครึ่งตัวส่วนล่าง รักษาก็ไม่หาย
ครับ
และต่อมาก็เป็นนิ่วที่ไต ต้องตัดเอาลำไส้ มาออกถ่ายที่หน้าท้องน้อยแทน ภายหลังพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้ง เพราะคิดว่าเป็นภาระของพี่ๆน้องๆต้องดูแล สุดท้ายก็สำเร็จ โดยการดึงขั้วต่อสายหลอดเลือดที่ใช้ในการฟอกไตออกทำให้เลือดไหลออกไม่หยุด จนสิ้นใจตายไปในเวลากลางดึก อายุได้40 ปี พี่สาวคนที่สี่หน้าตาดีกำลังจะแต่งงาน ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปวัดกับพี่สาวคนที่ห้า เพื่อพูดคุยกับเจ้าอาวาสใกล้บ้านเป็นประจำ ซึ่ง ท่านเปรียบเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาแทนคุณพ่อคุณแม่ที่เสียไป ขากลับ ยางหน้าระเบิดทำให้รถเสียหลักล้มลง พี่สาวคนที่สี่ซ้อนท้ายเสียหลัก หัวฟาดพื้นสลบเลือดคลั่งในสมอง และในภายหลังก็เสียชีวิตหลังผ่าตัด ภรรยาของผมเธอป่วยอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่นาน แต่ไม่นานก็หายป่วย วันหนึ่งเธอมีอาการลมขึ้นอาเจียนคล้ายคนแพ้ท้องแต่เธอทำหมันแล้ว พาไปพบแพทย์ที่ก็หาสาเหตุไม่พบ แต่รักษาตามอาการเรื่อยๆมาเธอทรมานมากอ่อนเพลีย บางครั้งคิดสั้น บางครั้งได้ยินเสียงในหูบอกให้วิ่งวิ่งวิ่งไป บางครั้งก็จะร้องเสียงกรีดกรีดออกมา แต่เธอก็พยายามสงบนิ่งเอาไว้ ใครบอกให้เอาผ้ายันมาปิดเธอก็เอามาปิดป้องกัน ใครบอกให้สร้างศาลพระภูมิเธอก็สร้าง และบางครั้งสัมผัสได้กับเงาดำๆลอยไปมาในบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆทำให้ไม่สามารถอยู่บ้านได้ จึงย้ายออกไปอยู่ห้องเช่าใกล้โรงเรียนลูกๆ ลูกต้องเสียค่าเช่า ทั้งที่มีบ้านอยู่ ตอนนี้ไม่ยอมเข้าบ้านตัวเองเลยครับ คำถาม มีสาเหตุอื่นอะไรหรือไม่ครับที่ทำให้เตี่ยต้องนั่งเป็นลม หน้าก้มจมซีเมนต์ตาย เตี่ยมีคตินิมิตอย่างไรตอนนี้อยู่ไหนครับ บุญที่ลูกชายสองคนบวชหน้าศพให้ คุณพ่อเห็นแล้วได้รับบุญหรือเปล่า นกแสกมาร้องใกล้ๆดังๆแสดงว่าคนป่วยใกล้ตายแล้วจริงหรือเปล่าครับ นกแสกเกี่ยวข้องกับอะไรกับเจ้าหน้าที่ที่จะมารับตัวคนที่จะมาตายหรือไม่ครับ คุณแม่ มีคตินิมิตเป็นอย่างไร ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ พี่ชายคนที่สามทำกรรมอะไรไว้ทำไมตอนเด็ก ดูเหมือนชีวิตจะรุ่งโรจน์เรียนเก่งมาก แต่แค่ลดความครั้งเดียวก็หมดอนาคตไปเลย และเป็นโรคไต แล้วก็ต้องผ่าตัดเอาลำไส้ออกมาถ่ายปัสสาวะข้างนอกที่หน้าท้องแทน ได้ไปทำกรรมอะไรมาครับ ตอนนี้พี่ชายอยู่ที่ไหนครับ ได้รับบุญสร้างองค์พระหรือเปล่าครับ พี่สาวคนที่สี่กำลังจะแต่งงานแต่มาเสียชีวิตก่อนเพราะเหตุใดครับ ผมเคยเห็นพี่สาวต้มปูเป็นๆจะเกี่ยวข้องกันไหมครับ ตอนนี้พี่สาวคนที่สี่อยู่ไหนครับ ภรรยาผมป่วยเป็นอะไรครับ สามารถแก้ไขได้อย่างไร เงาดำๆในบ้านที่เธอเห็นคืออะไรครับ ตอนนี้ผมนอนอยู่คนเดียวในบ้านก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ นอกจาก ปลวกขึ้นบ้าน การที่เราปลูกบ้านคล่อมจอมปลวกจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับ การที่ไปขอพรจากพระพุทธรูปให้มีบุตรสืบสกุลสำหรับคนที่มีบุตรยาก จะได้ผลจริงหรือเปล่าครับ ถ้าเทวดาท่านช่วย ให้ เป็นการกระทำที่เทวดาได้บุญหรือเป็นหน้าที่ครับ และผมก็เป็นคนหนึ่งที่คุณพ่อแม่อธิษฐานขอมาจากหลวงพ่อพระพุทธโสธร8 ริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ตอบดีหรือไม่ดี
ดีครับ
ผมภรรยาบุตรชายบุตรสาวเคยทำบุญมากับหมู่คณะหรือเปล่าครับที่ยังมีสิทธิ์ไปวงบุญพิเศษทุกคนหรือเปล่าครับ
ครับ
อมิตาภะ เรามาฟัง CaseStudy กัน ฝันในฝัน เตี่ยเป็นลมตายเพราะหมดอายุไข และตายโดยไม่ได้ตั้งตัว จึงวนเวียนอยู่กับครอบครัวใน7 วัน แล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศให้ แม้จะเป็นบวชหน้าไฟ ก็ทำให้ปิดอบายเตี่ยได้ แม้เตี่ยจะทำปาณาติบาตมาตลอด คือบุญนี้ได้ช่องก่อน บุญบวชนี่ทำไปเล่นไปนะ ดังนั้นบวช5 รอบ
ครับ
รุ่นเนื้อนาบุญนี่ไม่ธรรมดานะ ดังนั้นเตี่ยจึงไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง มีวิมานเล็กๆ แต่ไม่ค่อยจะมีอาหารเท่าไหร่ บุญนี้จะคุ้มเตี่ยได้ไม่นานนะจ๊ะเพราะกรรมปาณาติบาตมาจ่ออยู่ แต่นั้นลูกจะต้อง รีบสั่งสมบุญและอุทิศให้ท่านอย่างต่อเนื่อง อย่าประมาทนะลูกนะ และบุญแรงที่สุดในตอนนี้คือ
300,000 ปลื้ม
บุญสร้างองค์พระ300,000 องค์ หรือจะให้หลานที่เป็นผู้ชายบวชให้อีก
อ๋อ
ก็ยิ่งดีหรือตัวลูกปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายจ้า
ครับ
การที่นกแสก ที่ท่านไม่ได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันวิทยาหมดสิทธินะ
นี่ ครับ
การที่นกแสกบินมาร้องเสียงดังใกล้ๆ เพราะ มันมีสัมผัสพิเศษ คล้ายสุนัขเห็นผีแล้วหอน คือ นอกจากจะหากินสัตว์ตอนกลางคืนแล้ว มันจะเห็นเจ้าหน้าที่ยมโลกจะมารับตัวผู้จะตาย แต่ก็ไม่เป็นกับทุกคนหรอกนะเป็นบางคน
ครับ
คล้ายสุนัขก็ไม่ได้หอนทุกครั้งที่มีคนตาย ไม่ว่าตายในโรงพยาบาลหรือที่ไหนก็ตาม มันก็เป็นบางทีที่เห็น
ครับ
คุณแม่เมื่อละโลกแล้วเจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลก เพื่อพิจารณาบุญบาป บาปคือฆ่าสัตว์ทำอาหารเป็นหลัก บุญก็ทำตามประเพณีตามเรื่องตามราว ที่มีคนมาชวนนิดๆหน่อยๆจึงถูกพิพากษาส่งกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ และตอนนี้ก็ได้มาเกิดแล้วเป็นเด็กผู้หญิง พี่ชายคนที่สามที่ตอนเด็กๆดูจะมีอนาคตไกลเพราะเรียนเก่ง แต่ต่อมาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำหมดอนาคตเป็นอัมพาตและโรคไต จนต้องนำไส้ออกมาถ่ายหน้าท้องแทน กระทั่งมาฆ่าตัวตายในภายหลัง โดยการดึงขั้วต่อสายหลอดเลือดที่ใช้ฟอกไตออก เพราะ ในอดีตได้เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้เลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่าและขาย เนี่ยเกษตรกรแข็งขันกระดูกสันหลัง เวลาจะเอาไปขายหรือฆ่ามักจะมัดขาสัตว์เอาไว้ แล้วก็ร้อยกับลำไม้ไผ่หลายๆตัว เอาไปลอยไป
ครับ
แต่ว่าสัตว์เหล่านั้นก็ยังไม่ตาย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นหมูหรือเป็ดไก่ก็ทำคล้ายๆกัน
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเชือด หรือนำไปขาย ชาตินั้นจะเป็นคนขยันทำมาหากินจึงทำให้มีฐานะดีกว่าคนอื่นๆในหมู่บ้านเดียวกัน ภายหลังก็เลยมีอาชีพเสริมคือปล่อยกู้ โดยชาวบ้านจะเอาข้าวเปลือกหรือที่ดินเป็นต้นมาจำนำ โดยมีดอกเบี้ยโหดๆไอ้ดอกเบี้ยโหดนี่แหละจึงทำให้เป็นโรคไต จนต้องฟอกเลือดตลอด และการผูกขาสัตว์ก็ทำให้เป็นอัมพาต
ครับ
ต้องผ่าตัดเอาลำไส้มาไว้ข้างนอกและตายในที่สุด ตายแล้วไปยมโลกโดยเจ้าหน้าที่พาไป บาปคือพยายามฆ่าตัวตายในชาตินี้ ทำให้ต้องตายก่อนอายุขัย บุญก็ไม่ค่อยจะได้ทำอะไร จึงถูกพิพากษาให้ปล่อยตัวมาเพราะพื้นฐานใจเป็นคนมีความกตัญญู จึงมาเป็นผีเร่ร่อนในเมืองมนุษย์
อ๋อ
ลำบากมาก
ครับ
แต่ภายหลังได้รับบุญสร้างองค์พระจึงเป็นภูมิเทวาชั้นล่าง อาศัยอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง คล้ายผีตีโลงตีนศาลนะจ๊ะ
ครับ
พี่สาวคนที่สี่มีวิบากกรรมเก่าคือ เกิดในสังคมเกษตรกรรมและเลี้ยงปศุสัตว์เห็นไหมก็ตัดสินกันด้วยบุญกับบาปเท่านั้น
ครับ
ไม่ได้เก่งหรือไม่เก่ง ปล่อยกู้ หรืออะไรต่างๆ
ครับ
ไว้เยอะคล้ายเตี่ยในชาตินี้ เลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อเอาไว้ขายและกินยังทำให้อายุสั้นจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นล่างแถวๆใกล้บ้าน โดยอยู่บริเวณใกล้ๆกับวัดที่ใกล้บ้านนั่นแหละ แต่ก็ไม่ค่อยสบายนักคือสบายแบบชาวบ้าน แต่ก็ไม่ถึงกับอดอยาก
ครับ
เป็นภูมิเทวาในระดับนี้ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ก็ต้องอุทิศไปให้อีกบ่อยๆจ้ะจึงจะมีสภาพที่ดีกว่านี้ อาการป่วยของภรรยาไม่เกี่ยวกับการสร้างบ้านคล่อมจอมปลวก เพราะปลวกมันก็อยู่ทั่วๆไปถ้าไม่ดูแลบ้านดีๆปลวกก็ขึ้นบ้านแต่เป็นวิบากกรรมเก่าของภรรยาในอดีต เรื่องก็มีอยู่ว่า ภรรยาก็ได้เกิดเป็นผู้หญิง และไปหลงชอบคนที่เขามีแฟนแล้ว และไปจ้างหมอไสยเวทให้ทำเสน่ห์ เพื่อให้ผู้ชายคนนั้นมาชอบตน ซึ่งก็ได้ผล ทำให้ผู้ชายคนนั้นเลิกกับแฟนและหันมาแต่งงานกับตน ก็กรรมสุราของตนเองในชาตินั้น สองกรรมยังทำให้มีอาการอย่างนี้ วิธีแก้ไขก็ให้ทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา หรือรักษาศีล8ช่วงสั้นอย่างน้อย7วัน แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้คู่กรรมจ้ะ การไปขอพรจากพระพุทธรูปซึ่งมีภูมิเทวารักษาอยู่
ครับ
ก็เป็นไปได้ที่ภูมิเทวาจะดู ภูมิเทวาหรือผีที่เล่ร่อน แถวๆนั้น จะหมดบุญหรือกรรมถ้าเป็นเทวดาก็หมดบุญถ้าเป็นผีก็หมดกรรม และถึงเวลาจะต้องไปเกิดแล้ว ก็จะชี้ให้มาเกิดกับผู้ที่ไปขอ ไม่เกี่ยวกับพระพุทธรูป
ครับ
เกี่ยวกับเทวดา ส่วนตัวลูกก่อนมาเกิดก็เป็นภูมิเทวาชั้นดี แถวๆนั้นน่ะหลวงพ่อโสธร
ครับ
ซึ่งเป็นภูมิเทวาที่ดูแลรักษาพุทธโสธรอยู่ชี้ให้มาเกิดกับพ่อแม่ในปัจจุบัน เพราะลูกพลัดมากับหมู่คณะมานาน แต่บุญเก่าที่เคยสร้างร่วมกันบันดาลให้มาเจอกันอีกในยุคที่หมู่คณะมาเกิดสร้างบารมีในชาตินี้ นี่ถ้าหากว่าหมู่คณะไม่ได้เกิดมาสร้างในชาตินี้ลูกก็ไปเกิดเป็นคนอื่นอีกแหละ ส่วนชาติที่พลัดกันก็เพราะลูกทำบุญแบบตามอารมณ์ คือ บางทีก็ทำบุญแบบเสียไม่ได้เนี่ย ใครมาชวนก็ทำไปงั้นๆน่ะเพราะเกรงใจ หรือตัดความรำคาญ แต่บางทีอารมณ์ดีก็ทำเต็มที่บางทีก็ไม่ค่อยจะเข้าใจว่าหมู่คณะเขาทำอะไรกัน บางทีกระทบกระทั่งกันก็น้อยใจกันบ้างก็มี ไม่เข้าหมู่ก็มีจึงพลัดกันนะจ๊ะ ชาตินี้ก็ให้แก้ไข ตัวสมัย เพราะโอกาสจะมาประจวบเหมาะเจอกับหมู่คณะก็ไม่ใช่ง่ายนะ ไปเจอกันแล้วก็ควรจะสร้างบารมีให้เต็มที่จะได้ไม่พลัดกันอีก และตายแล้วก็จะได้ไปวงบุญพิเศษดุสิตบุรีด้วยกัน เวลาทำบุญแล้วก็ให้อธิษฐานจิต เราจะได้พลัดพรากจากกันอีกเลย
สาธุ
อธิษฐานจิตให้ดีนะจ๊ะ เอามาดูภาพนิดหน่อย เตี่ยตายเพราะหมดอายุขัยมีกรรมในอดีตและปัจจุบันคือเลี้ยงสัตว์ไว้ขายและฆ่า ที่จริงมันก็เป็นเรื่องราวที่หาฟังไม่ใช่ง่ายนะ
ยากครับ
ตอนตายใหม่ๆคตินิมิตไม่ชัดเจนเพราะตายแบบไม่รู้ตัว จึงวนเวียนอยู่7 วัน บุญที่ลูกทั้งสองบวชหน้าไฟให้และบุญที่ตนเองเคยทำแบบตามประเพณี ทำให้กรรมปาณาติบาตยังไม่ได้ช่องจึงเกิดเป็นภูมิเทวาชั้นล่างอยู่แถวๆนั้น นกแสกที่มาร้องใกล้ๆคนป่วยใกล้ตาย เพราะนกนี้มีสัมผัสพิเศษคล้ายหมาหอนเวลาเห็นผี คือเห็นเจ้าหน้าที่มารับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคน แม่พอละโลกแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มารับไปยมโลก เพราะมีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร และก็มีบุญที่ตนเองเคยทำตามประเพณี จึงถูกตัดสินให้กลับมาเกิดเป็นคนที่โลกมนุษย์ปัจจุบันได้เกิดเป็นเด็กผู้หญิงแล้ว พี่ชายคนที่สามอดีตชาติเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม มักเลี้ยงสัตว์ไว้ขายและฆ่า เวลาจะขายหรือฆ่ามักจะจับสัตว์มัดขา แล้วก็ร้อยกับราวไม้ไผ่ไม่ให้หนีไป เนี่ยทำคล้ายๆเงี้ย และอดีตชาติเนื่องจากเป็นคนขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากิน จึงทำให้ฐานะดีกว่าคนอื่นในหมู่บ้าน ภายหลังจะมีอาชีพเสริมคือรับจำนำข้าวเปลือกหรือจำนำที่ดิน โดยคิดดอกเบี้ยแพงๆและโหด ด้วยเหตุที่ชอบผูกขาสัตว์ไม่ให้มันหนี จึงทำให้เป็นอัมพาตและที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารจึงทำให้ถูกผ่าตัด
ครับ
เอาลำไส้ออกมาโดยให้ขับถ่ายที่ด้านหน้าท้อง ที่เป็นโรคไตเพราะกรรมที่คิดดอกเบี้ยโหดและแพง ตายไปแล้วก็ไปยมโลก ภายหลังก็ถูกส่งกลับมาที่โลกมนุษย์เป็นผีเร่ร่อน ได้รับบุญที่สร้างของพระให้ทำให้ปัจจุบันไปเป็นภูมิเทวาที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง พี่สาวคนที่สี่มีกรรมคือในอดีตชาติ ก็เป็นหญิงได้เลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่าขาย กิน คล้ายเตี่ยในชาตินี้ แต่เป็นบุญที่ปัจจุบันได้ทำตามประเพณีจึงไปเป็นภูมิเทวา อยู่แถววัดใกล้บ้าน ภรรยามีบุพกรรมคือในอดีตชาติ ไปหลงรักชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีแฟนแล้ว แล้วก็ได้จ้างให้หมอไสยเวทมาทำเสน่ห์ จนในที่สุดชายหนุ่มคนนั้นก็เลิกกับแฟนและมาแต่งงานกับตนในภายหลัง ด้วยกรรมนี้รวมกับเศษกรรมสุรา จึงทำให้ชาตินี้มีอาการดังกล่าว ให้ภรรยาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาจะได้หมดวิบากกรรมในชาตินี้ การไปขอบุตรสืบสกุลจากพุทธรูปเทวดาที่รักษาพุทธรูปองค์นั้น ก็จะเจ้ภูมิเทวาที่กำลังจะหมดบุญหรือผีที่กำลังใกล้จะหมดกรรมให้มาเกิดในท้อง ของคนที่ไปขอนั่นแหละ
ครับ
ถ้าอยากได้บุตรที่มีบุญก็ให้ทำบุญอยู่ในศีลในธรรมมากๆก็จะได้บุตรที่มีบุญมาเกิดกับเราดีกว่าไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทำบุญเยอะๆก่อนมาเกิดลูกเคยเป็นภูมิเทวาชั้นดีแต่พลัดพรากจากหมู่คณะมานานแล้ว เพราะทำบุญแบบตามอารมณ์ดังกล่าวนั่นแหละ ชาตินี้ตั้งใจทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาและอธิษฐานจิตที่ดี จะได้ไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ ด้วยกันและจะไม่พลัดพรากจากหมู่คณะอีกต่อไปจ้า
สาธุ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
อยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
อยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ
จริงแค่ไหน
แค่ชีวิตสิ